อยากได้ตัวละครเก่งๆ อยากได้ skin สวยๆ แต่ไม่อยากเติมแพง ต้องนี่เลย ร้าน Power Gacha เติมคุ้มถูกกว่าเติมเอง เพียงแค่ใช้เลข UID เท่านั้นในการเติมเงิน เสียเวลาไม่นาน แถมยังปลอดภัยอีกต่างหาก แถมร้านนี้เป็นร้านในเครือเดียวกันกับ PowerPay ด้วยนะ สามารถโทรสอบถามหรือ add ไลน์ได้เลย อย่าลืมใส่ at กันด้วยนะ กราบสวัสดีเพื่อนๆทุกๆคนด้วยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ Nuetae Channel นะครับ วันนี้อยู่เกม Counter Side นะครับ ในคลิปวิดีโอนี้ครับ ผมจะมาอัปเดต patch นะครับ ประจำวันที่ 27 ตุลาคมนะครับ เป็น patch ต้อนรับเทศกาลฮาโลวีนนะครับ ของเซิร์ฟเวอร์ SCA นะครับ เดี๋ยวไปดูด้วยกันนะครับ ว่าจะมีอะไรใหม่ๆมาบ้างนะครับ บอกเลยครับว่าอัปเดต patch ครั้งนี้นะครับ เยอะมากๆครับ คอนเทนต์มาเพียบเลยครับ เอาละครับ ก็มาที่ตรงหน้าประกาศนะครับ ก็มีประกาศมาแล้วครับว่าจะปิดปรับปรุงเซิร์ฟเวอร์ครับในวันที่ 27 ตุลาคมครับ เวลา 7 โมงครับถึง 9 โมงนะ ใช้เวลาประมาณ 2 ชั่วโมงครับ ก็จะได้ของชดเชยครับเป็นเพชรนะครับ 300 ครับ แล้วก็อีเทเนียมครับจำนวน 1,000 นะ แล้วเนื้อหาที่เข้ามาใหม่นะครับ อย่างแรกนะครับ ก็จะเป็น Event Made นะครับ ตัวสิ้นสุดความสับสนครับ โหมดท้าทายนะครับ เพิ่มเข้ามานะครับ ก็จะเป็นด่านที่มีศัตรูครับเลเวล 120 นะครับ เข้ามาก็บอกเลยครับว่าโหดพอควรนะครับ เดี๋ยวก็จะมาลงให้เพื่อนๆดูอีกทีละกันนะครับ ตรงนี้ แล้วอย่างที่2นะครับ เพิ่มอีเวนต์ธีมฮาโลวีนนะครับ ถ้าเพื่อนๆจำกันได้ครับฮาโลวีนเนี่ยของเซิร์ฟเวอร์ SSA เนี่ยเพิ่งผ่านไปเมื่อไม่นานมานี้นะครับ แล้วตอนนี้เซิร์ฟเวอร์เกาหลีเนี่ยมีกิจกรรมฮาโลวีนอันใหม่มานะครับ จะเป็นการเขาเรียกว่าเหมือนกับขาย skin อันใหม่ด้วย แล้วก็ rerun skin อันเก่าด้วยนะครับ ซึ่ง SEA ครับ โอ้โห คือแหมเร่งมากเลยนะครับ มาขายพร้อมกับเกาหลีเลยนะครับเนี่ยฮะ มาเป็นยูนาสปริงฟิลครับ เซราเฟลครับ คารินวอง เลจิน่าเมกเกดี้ ซินดี้รูเปอร์ แล้วก็อิงกริดนะฮะ จะมี skin อันใหม่เป็นยูนาสปริงฟิลแล้วก็เซราเฟลครับ แล้วก็คารินวองนะครับ เป็น skin 3 อันนะครับ นี่ครับ ตามนี้เลยนะครับ นี่ยูนาสปริงฟิลครับ เซราเฟล แล้วก็คารินวองนะครับ 3 คน เดี๋ยวผมจะพาไปดูในเกาหลีสักเล็กสักน้อยนะครับ แล้วก็อีกอันนึงครับที่จะพาไปดูที่เกาหลีเหมือนกันครับ ก็คือเพิ่มระบบใหม่ครับ วัง Shadow นะครับ ก็คือ Shadow Hall นั่นแหละนะครับ เป็น Shadow Hall Palace นะครับ จะมีทั้งหมด 3 ชั้นเลยนะครับ เข้ามานะ ในเกาหลีตอนนี้มีทั้งหมด 5 ชั้นนะครับ ของ SA เนี่ยเปิดทั้งหมด 3 ชั้นนะครับ เดี๋ยวผมจะพาไปดูพร้อมๆกัน แล้วก็อธิบายคร่าวๆ พร้อมๆกันเลยนะครับ ก็ก่อนที่จะไปนะ เดี๋ยวขออ่านแพทตรงนี้ให้ครบก่อนเลยละกันนะครับ ถัดจากนั้นนะครับเป็นเพิ่มซีรีส์ภารกิจบริหารธุรกิจเชิงลึกนะฮะ อันนี้ไม่แน่ใจว่าคืออะไรนะครับ แล้วก็นี่ครับอีกหนึ่งไฮไลท์ครับ ลีซูยอน Awake ครับ การสรรหารับสุดยอดครับลีซูยอน Awake นี่ครับนี่ครับ Lee Soo Yeon Awake ครับ มาแล้วครับ จากที่เราเก็งๆกันไว้ครับ มาแล้วนะครับ Lee Soo Yeon Awake ผมก็รีวิวไว้เรียบร้อยนะครับ ทั้ง รีวิวแบบ overall โดยรวมแล้วก็รีวิวใน ส่วนของ PVP นะครับ สามารถ ไปดูกันได้เลยครับใน YouTube นะครับ ผมจะทิ้งลิงก์เอาไว้ใน description นะครับ แล้วก็จะมี ทหารนะเนี่ยองค์กรบริหารโลกครับเนี่ยครับ rerun มาครับเป็นน้องทหารตาแดงนะ ที่เปิดเฉียวๆเมื่อกี้เนี่ยครับ rerun มานะครับ ใครยังไม่มีก็เปิดหาได้เช่นกันนะครับ ตัวนี้ก็ใช้งานบ่อยนะครับ แล้วก็เช็คอินครับ กิจกรรมฮาโลวีนครับ คือกิจกรรมฮาโลวีนเนี่ยจะไม่มาเป็นกิจกรรมให้ลงด่านนะ จะเป็นเช็คอินครับ แล้วก็ทำ achievement นะครับ เดี๋ยวผมจะเปิดในเกาหลีให้ดูเช่นกัน นะครับ แล้วที่เหลือจะเป็นพวก ร้านค้าแล้วนะครับ แพ็กเกจบางส่วนจะถูกตัดออกนะครับ อันนี้สำคัญมากก็คือไอ้พวกรายเดือนนะครับ พวกที่เป็นเพชร เป็นตั๋ว M card อะไรพวกนี้ถูกตัดออกหมดเลยครับ แล้วก็จะเอาเป็นพวกเหรียญเขียวเข้ามาแทน นะครับ ถัดมาเป็นร้านค้าแล้วนะครับ ซื้อแพ็กเกจแล้ว สรรหาแพ็กเกจพิเศษฮาโลวีนนะครับ แล้วก็มีเซตอุปกรณ์ superconductive ด้วยครับ tier 6นะครับ 1 กับ 2 เลยนะ โอ้โห อันนี้คือเอามาขายแบบเผื่อใครไม่ผ่าน Shadow Hall นะครับ จะได้เอามาใส่ให้กับตัวละครของเรานะ โอ้โห ขายตรงจัดๆเลยนะครับอันนี้ แล้วก็ที่เหลือจะเป็นแพ็กเกจเหรียญองค์กรบริหารโลกเทศกาลฟักทองครับคูณ 1.5 นะครับ แล้วก็จะเป็นแพ็กเกจสรรหารับ Lee Soo Yeon ครับ อันนี้ก็เป็นเหมือนกับตัว Awake ทั่วไปนะครับที่เข้ามาก็จะมีแพ็กเกจ เผื่อว่าใครแบบจะเปิดหา Lee Soo Yeon เพิ่มอะไรเงี้ยครับ ก็ จะได้ ซื้อตรงนี้ครับ เอาตัวดำนะครับมาเปิด แล้วก็แพ็กเกจสัญญาตลอดชีพนะครับ แล้วก็โบนัสเหรียญองค์กรบริหารโลกต้นเดือนนะครับ แล้วก็สัญญาจัดหาเหรียญองค์กรบริหารโลก 18 วัน นะครับ อันนี้ก็จะเป็นทั้งหมดแล้วนะครับ ก็เยอะมากๆเลยนะครับ ที่สำคัญก็จะมี Lee Soo Yeon Awake นะครับ แล้วก็ Shadow Hall นะครับ 3 ชั้นเลยนะครับ แล้วก็จะเป็น skin นะครับ ฮาโลวีนนะ เซราเฟล ยูนา สปริงฟิลด์ Awake คารินวองนะครับ แล้วก็ที่เหลือก็จะเป็นพวกเช็คอินของฮาโลวีนแล้วนะครับ โอเค เดี๋ยวเราจะ move ไปที่เกาหลีกันสักนิดนึงครับ ไปดู ตัว skin นะครับของฮาโลวีนแล้วก็ Shadow Hall ด้วยนะครับ เอาละครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันที่ skin Halloween กันก่อนนะครับ ที่จะเข้ามาในวันพรุ่งนี้นะครับ ก็จะมี skin ใหม่นะครับ 3 ตัวละครด้วยกันครับ คือยูนาสปริงฟิลด์ Awake ครับเซราเฟลครับคนนี้ครับ แล้วก็คารินวองนะครับ ก็เดี๋ยวไปดูยูนาสปริงฟิลด์ Awake ก่อนเลยนะ เป็น skin ทองนะครับ นี่ครับน้องยูนาครับ เสียงไม่ออก
이 대사는 좀 더 비장한 느낌이 좋을 것 같다고? 좋아, 다시 해볼게. 인 간의 피?
ไอ้ยะ
글쎄, 당신은 지금까지 먹은 빵의 개수를 일일이 기억해?
น่ารักนะครับมีเหมือนท่าหลอกเราด้วยนะแบบแห่เมื่อกี้ <laughs> น่ารักนี่หุยดู SD ครับสวยมากเลยนะครับจริงๆมันคล้ายๆเดิมไปสักนิดนึงอะนะ แต่ก็น่ารักอยู่ดีนะครับสำหรับยูนาอเวกนะครับดูท่าไม่ตายกันสักนิดนึง โอ้ ก็ได้อยู่นะโอเคอยู่นะครับ นี่ครับน่ารักอยู่นะ
이 날개 반짝반짝 예쁘지? 고고한 뱀파이어 공주님이라는 컨셉이야. 어? 당연히 내가 만들었지. 라우라가 약간 도와주기는 했지만.
ใช้ได้อยู่นะโอเคอยู่นะครับ เอาละครับตัวถัดไปนะครับ เซราเฟลครับ อันนี้เป็น skin ม่วงนะครับ 1,600 เหรียญเขียวนะ skin นี้เชื่อว่าหลายๆคนน่าจะชอบมากเลยนะครับ ดูครับสาย M สุดๆเลยนะ น่ารักมาก
밧줄보다 쇠 사슬이,
โอ้โหดูสิ
쇠사슬보다 철조망이, 철조망보다는 내 살점을 뜯어내고 싶어 안다라는 군중들의 소나기가
อุ้ย
당장 실현에 옮길 수 없다니
เดี๋ยวก่อน
조금 아쉬워지는군.
เดี๋ยว เมื่อกี้เห็นอะไรกันไหม คือ ไอเราก็เห็นแบบโดนรัดแล้วก็ทำหน้า happy ใช่ป่ะแต่มีการ ไม่กล้าพูดเลยเดี๋ยว18บวกมากโอ้โหเอาเป็นว่าดูอีกรอบแล้วกันนะครับ
밧줄보다 쇠사슬이, 쇠사슬보다 철조망이, 철조망보다는 내 살점을 뜯어내고 싶어 안다라는 군중들의 소나기가
โอ้ยตายแล้วตายแล้ว โอ้โหดูสิ
당장 실현에 옮길 수 없다니 조금 아쉬워지는군.
ตาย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 ไม่รอดแน่เลย skin นี้โอ้ตายแล้วโอ้โหสุดยอดมากอ่ะ โอ้สาย M นี่ถูกใจสิ่งนี้เลยนะครับบอกเลย นะดูท่าไม่ตายกันสักนิดนึง โอ้โหถ้าไม่ตายก็ โอเค โอ้ my god โอ้โหดูตัวเต็มหน่อยครับจริงก็เหมือนกันนะเนาะมันท่านอนท่านั่งนะ
성난 파도보다 가혹하고 굶주린 맹수보다 포악하게 굴어라. 만족시켜주지 않는 자에게 자비는 없으니까.
โอ้ยตายตายตาย <laughs> ตายแล้วตายแล้ว โอ้ยไม่ไหวแล้วครับ โอ้ยไม่น่ารอดครับ skin นี้โดนแน่นอนนะครับน่าจะซื้อแน่นอน โอเคถัดไปครับน้องคารินวองครับเป็น skin สีฟ้านะครับใช้เพชรนะ1080นะครับ ก็น่ารักอยู่นะครับมาเป็นแบบ แนวเขาเรียกว่าอะไรดีอะ แม่มดเหรอ <laughs> น่ารักอยู่นะ ไม่มีเสียงเหรอ ออกแนวแบบ <laughs> กลัวเจอผีหลอกอะไรอย่างนี้นะครับ ก็น่ารักดีนะ <laughs> เจอผีหลอกเนี่ยเอาปืนยิงใหญ่เลย ไหนดูท่าไม่ตายหน่อย โอ้ยถ้าไม่ตายแค่อย่างนี้เองเหรอ อ๋อ อ่ะดูตัวเต็มอีกสักนิดนึงครับ
책은 비효율적인 정보 전달 수단이에요. 군인에겐 신속 정확이 생명입니다.
ก็น่ารักดีนะครับใครที่มีเพชรเยอะๆก็ น่าจะซื้อกัน หลายคนเหมือนกันนะคารินหว่องครับน่ารักอยู่นะ เอาละครับถัดมานะครับอันนี้เป็นส่วนของร้านค้านะที่จะอัปเดตในวันพรุ่งนี้เช่นกันนะครับตัวแพ็กเกจรายเดือนอีก2แพ็กเกจเนี่ยจะถูกถอดออกไปนะครับแล้วก็จะถูกมาแทนที่แพ็กเกจอันนี้นะครับเป็นเหรียญเขียวนะ18วันนะครับ ก็ราคาอันนี้หลักเป็นปอนด์นะประมาณ100กว่าบาทนะครับ ก็จะได้ทันทีครับ280เหรียญเขียวนะครับแล้วก็จะได้เหรียญเขียวนะครับแต่ละวันครับวันละ50นะครับเป็นเวลา18วัน นะครับอันนี้ ทั้งหมด total ก็ประมาณ 1,180 นะครับเหรียญเขียว นะที่เพิ่มเข้ามาแล้วก็อีกอันนึง จะเป็นอันนี้นะครับ เนี่ยน่าจะเป็นอันนี้นะครับก็แพ็กเกจฉลองฮาโลวีนนะครับถ้าเหมือนกันนะครับนี่ตัวละครข้างในนะของเซิร์ฟเวอร์เกาหลีเนี่ย จะเป็นแบบนี้นะครับ SEA น่าจะไม่ใช่แบบนี้เพราะว่าตัวละครบางตัวเนี่ยยังไม่เข้านะครับ อาจจะมี การปรับเปลี่ยนนะครับ แล้วก็นี่มีอันนี้ด้วยนะเนี่ยแพ็กเกจฟักทองครับ อันนี้46ปอนด์ประมาณ น่าจะ 2,000 กว่าบาทนะครับ ได้ 7,500 เลยก็ถือว่า เยอะเหมือนกันนะอันนี้นะครับแพ็กเกจนี้ นะครับอันนี้ก็จะเป็นส่วนของร้านค้านะ ถัดมาครับเป็นส่วนของล็อกอินนะครับ7วันนะครับนี่ครับของฮาโลวีนนะน่าจะเหมือนกันเลยนะครับเพราะว่า SA ก็มาพร้อมกับเกาหลีนะครับเนี่ยครับ7วันก็จะได้ของตามนี้เลยนะครับ ก็ล็อกอินกันให้ครบครับจริงๆล็อกอินภายใน14วันก็พอแล้วนะครับสำหรับ กิจกรรมล็อกอินของฮาโลวีนนะ แล้วก็ยังไม่จบเพียงเท่านี้นะครับ นี่ครับนี่ฮาโลวีนเนี่ยก็จะมี achievement ให้ทำด้วยครับ มี2ส่วนด้วยกันนะ1กับ2นะครับ ก็จะเป็นพวกแบบ ทำเหมือนว่า ใช้เงินเท่าไหร่นะครับ อัพตัวละครไปกี่ครั้งอะไรอย่างเงี้ยนะเนี่ยพวกนี้ครับก็จะได้แบบของตามนี้เลยนะครับก็เดี๋ยว พอ Update พวกนี้มันก็เป็นภาษาไทยเนาะก็จะดูง่ายนะครับว่าต้องทำอะไรบ้างนะครับก็ทำตามนั้นไปครับก็จะได้ของครบเลย นะครับในส่วนของกิจกรรมฮาโลวีนครับก็ไม่ได้ซับซ้อนอะไรมากมาย เอาละครับถัดมาครับเป็นส่วนที่เพื่อนๆอยากจะรู้กันเยอะนะครับก็คือ Shadow Hall นะครับ Shadow Hall ที่จะเข้ามาใหม่นะครับใน Server SA นะครับจะอยู่ในนี้นะครับสีแดงๆขวาเนี่ยครับตรงโหมดแผนที่นะครับ กดเข้ามาก็จะเป็น Shadow Hall จะแบ่งเป็นเขาเรียกว่า Palace นะครับ ก็คือเป็นเหมือนวังนะ ตอนนี้เกาหลีมีทั้งหมด5 Palace ด้วยกันนะครับ ของ Server SA เนี่ยจะมีเปิดมาทั้งหมด3 Palace นะครับ ก็จริงๆแล้วเนี่ยจะเป็นคอนเทนต์ PVE ครับที่ยากมากๆครับลักษณะจะคล้ายๆกับ Challenge Mode เลยนะครับ แล้วก็ แต่ว่าจะแบ่งเป็นเหมือนกับ ชั้นเป็นเหมือนวังนะแล้วก็ข้างในวังจะเป็นห้องนะครับ ข้างในวังจะเป็นห้องหมด5ห้อง นะครับเราจะต้องลงรวดเดียวนะครับ ถ้าเกิดไม่ผ่านเนี่ยจะมี life นะครับชีวิตทั้งหมด3ชีวิตนะครับ ก็ในการลงเนี่ยจะใช้ผลึกสีแดงนะครับเนี่ยครับตรงนี้ครับ ใช้1ผลึกนะครับ1อันนะครับ วันหนึ่งจะได้ผลึกมา1ชิ้นนะครับสะสมได้เต็มที่ทั้งหมด3ชิ้นนะครับ เดี๋ยวผมจะลงให้ดูนะครับ กดใช้ให้ดูครับเนี่ยครับกดใช้ปุ๊บก็เสียไป1ผลึกนะ เสีย1ผลึกปุ๊บพอเข้ามาตรงนี้ครับเนี่ยมันก็จะเป็นห้องครับเป็นทั้งหมด5ห้องครับ แล้วก็จะมี life เนี่ยเป็นชีวิตของเรานะครับคือถ้าเราแพ้เนี่ย ไอตัว ผลึกตรงนี้ครับจะหายไปนะครับถ้าหายไปครบ3อันครับ ก็จะสูญเสีย ไปเลยนะครับก็คือผลึกเนี้ยจะหายไปเลยแล้วก็ชั้นเนี้ยก็คือเราก็คือไม่ผ่านนะครับเราต้องลงใหม่นะครับต้องผ่านทั้งหมด5ห้องก่อนครับถึงจะถือว่าผ่าน1 Palace นะครับ โดยแต่ละห้องเนี่ยก็จะมีบอสนะครับเนี่ย หน้าตาก็จะแตกต่างกันไปนะครับโดยเลเวลเนี่ย ชั้นที่1เนี่ยก็เลเวล100นะครับ Palace ที่2ก็เลเวล110 Palace ที่3 120นะครับขึ้นไปเรื่อยๆนะครับต้องบอกตรงว่า Palace 1กับ2เนี่ยยังไม่โหดเท่าไหร่ นะครับแต่ Palace 3เนี่ยจะเริ่มยากมากแล้วนะครับ เดี๋ยวเข้าไปให้ดูนิดนึงแล้วกันนะครับก็เงื่อนไขก็จะคล้ายๆกับ Challenge Mode ที่ผมได้กล่าวไว้นะครับก็จะมีแบบเงื่อนไขในแต่ละด่านด้วยครับว่าแบน unit ไหนนะครับอะไรยังไงนะครับบางด่านนะครับ ก็จะแบน unit Awake บางด่านก็จะจำกัดคอร์สนะครับ ให้ลงได้แค่25หน่วยหรืออะไรประมาณนี้ นะครับผม นะเราก็ต้องลงให้ผ่านนะครับ ทีนี้เนี่ย unit ที่ผมแนะนำนะ ก็ ที่ควรจะมีเลยนะครับ ตัวแรกครับที่ต้องมีไว้ในทุก ID เลยนะครับ ก็คือน้องเอเดลนะครับเอเดลเนี่ยเป็นตัวที่สำคัญมากในการผ่าน PVE นะครับ เพราะว่าของ Shadow Hall เนี่ยศัตรูจะเป็นทหารกับวัตถุ corrupt เยอะนะครับ ฉะนั้นเอเดลเนี่ยมีความสำคัญมากๆนะครับ ถัดมาครับก็จะเป็นรียูมีครับรียูมีเป็น unit สายป้องกันที่ควรจะมีติด ID ไว้ เพราะว่า cost น้อยครับ แล้วก็ใช้งานได้บ่อย แล้วบางชั้นเนี่ยเขาจำกัด cost มากๆ ฉะนั้นรียูมีเนี่ยก็จะได้หยิบมาใช้บ่อยอย่างแน่นอนนะครับ ก็ต้องมีไว้ในการผ่าน Shadow Hall นะ ถัดมาครับเป็นยูนา Awake นะครับยูนา Awake ก็เป็นตัวละครที่สำคัญอีกหนึ่งตัวครับในการผ่าน Shadow Hall เหมือนกันนะครับ โดยชั้นที่ 1 ชั้นที่2เนี่ยอาจจะไม่จำเป็นต้องใช้ก็ได้นะครับ แต่ชั้นที่ 3 เนี่ยขึ้นไปเนี่ยต้องหยิบมาใช้แล้วนะครับยูนา Awake ครับ ส่วน unit support ครับที่สำคัญครับก็เป็นอีฟลีนนะ เพราะเป็น unit หนึ่งครับลอยฟ้าด้วยครับ แล้วก็คอย heal ให้เพื่อนได้ตลอดนะครับ ต้องมีไว้ฮะ ถัดมาครับเป็นไคหว่องครับ ก็ skill โล่ไคหว่องครับ ช่วยได้เยอะครับ แล้วก็ cost ไม่เยอะจนเกินไปด้วยครับ ก็สำคัญอีกหนึ่งตัวครับ ที่ต้องมีครับใน Shadow Hall ส่วนตัวท้ายที่แนะนำครับเป็นกาอึนครับ กาอึนเป็นตัวละครที่ damage แรงครับ cost ใช้ไม่เยอะนะครับ มีทั้ง skill CC นะครับ skill stun ครับ ก็ต้องมีติดไว้ครับในการลง Shadow Hall เช่นกันครับ ส่วนตัวละครที่เหลือก็แล้วแต่เพื่อนๆมีนะครับ แล้วก็จะแนะนำตัวละครที่เป็นคอร์ส2อีกสักนิดนึงนะครับ คอร์ส2ที่ควรจะมีไว้ก็อย่างพวกมินาโตะอะไรอย่างเงี้ยนะ เพราะว่าบางด่านเขาจะจำกัดคอร์สนะครับ ให้ใช้แบบแค่ 25 หน่วยอะไรเงี้ย ฉะนั้นต้องมีไว้นะครับ พวกน้องแฝดหรืออะไรเงี้ยมีไว้ก็ดีนะครับ ก็ตัวหนึ่งที่สำคัญเหมือนกันที่ใช้บ้างนะครับ ก็เป็นพวกอย่างน้องอากิอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ได้ใช้เหมือนกันนะครับสำหรับด่านที่แบบเขาจำกัดคอร์สมากๆนะครับ ก็เดี๋ยวเพื่อนๆลองดูแล้วกันครับ ก็เดี๋ยวผมก็จะทำคลิปนะครับในการผ่าน Shadow Hall มาให้เพื่อนๆนะครับ น่าจะเร็วๆนี้แหละครับผม น่าจะพรุ่งนี้เลยนะครับ ตอนเช้า ทีนี้ครับ ถ้าเราลง Shadow Hall เรียบร้อยนะครับ เราก็จะได้เป็นพวกของรางวัลมาครับ เป็นพวกผลึกสีเขียวอะไรพวกนี้นะ ก็ไปที่ร้านค้าตรงนี้นะครับ
신상품이 막 들어왔어요.
เราสามารถเอาผลึกตรงนี้
느 긋하게 둘러보세 요.
ไปแลกนะครับของ craft ได้นะครับ อาวุธที่ craft ได้เนี่ยก็จะเป็นอาวุธเซตใหม่เลยนะครับ เนี่ยอันเนี้ยพวกเนี้ยเอาไป craft นะครับ จะเป็นอาวุธเซตเขาเรียกว่าเซต spectral นะครับ ก็จะมีทั้งหมด 2 หมวดใหญ่ๆด้วยกันครับ จะเป็นเซตที่แบบเป็นเซต2อันนะครับ ก็จะมี คือทุกเซตเนี่ยต้องบอกว่าจะเป็น Attack หมดนะครับ แล้วก็อีกอันนึงอ่ะแล้วแต่ครับว่าได้มาเป็นเซตอะไรครับ อย่างอันแรกถ้า Bullet ก็เป็น Hit บวก 10%ถ้าเป็นเกียร์ครับ Evasion ครับหลบหลีกครับ 10%ครับ ถ้าเป็น Chain ก็จะเป็น Critical 10%นะครับ แล้วถ้าเกิดเป็นเซต4อันนะครับ ก็จะเป็น Critical Damage นะครับ อันนี้จะสตาร์ทแรงขึ้นด้วย Attack จะบวก 16%เลยนะครับ Critical 16 แล้วก็ Blast นะครับ Attack Speed ครับ 8%แล้วก็ Spirit นะครับ Skill Haste นะครับ ก็คือการชาร์จ skill เร็วขึ้นนะครับ 12%นะครับ อันนี้ก็ไป craft ก็สุ่มนะครับ เสี่ยงแล้วแต่ดวงนะครับว่าจะออกเป็นอะไรนะครับ รูปภาพนี้ต้องขอขอบคุณทางคุณโยนากิด้วยนะครับ ที่คุณโยนากิเนี่ยทำตัวเหมือน Google Drive นะครับ เป็นข้อมูล Excel ไฟล์มานะครับ ก็ในนั้นเนี่ยจะมี เป็นพวกว่าอาทิตย์หนึ่งจะได้ตัวไอ ผลึกสีเขียวเท่าไหร่นะครับ แล้วควรจะแลกอะไรก่อนอะไรเงี้ยนะครับ เพื่อนๆสามารถไปดูได้ผมจะทิ้งลิงก์ description ให้ด้วยนะครับนี่ต้องขอบคุณคุณโยนากิด้วยครับสำหรับข้อมูล ตรงนี้นะครับ เอาละก็อันนี้ก็เป็นส่วนของร้านค้าที่จะแลกได้ทั้งหมดนะครับ ก็แนะนำครับว่ากิจกรรมนี้ครับมาวันพุธนี้ครับ ถ้าเป็นไปได้ครับควรจะลงให้ครบเลยครับทั้ง 3 ชั้น นะครับ เดี๋ยวยังไงเดี๋ยวผมลงคลิปเป็นไกด์แนวทางให้อีกทีละกันนะครับสำหรับการลงแต่ละชั้น แต่ว่าต้องบอกก่อนว่าชั้น 1 กับชั้น2อ่ะ ไม่ยากมากนะครับ เพื่อนๆน่าจะผ่านกัน ง่ายอยู่แล้วนะครับ ตรงนี้ นะ เอาละครับ เป็นไงบ้างครับกับการ รีวิวอัปเดต patch นะครับ ประจำวันที่ 27 ตุลาคมนะครับ ฉลองเทศกาลฮาโลวีนครับ ต้องบอกว่ามี คอนเทนต์เข้ามาเยอะมากๆเลยนะครับ ก็ ผมสรุปให้หมดแล้วนะครับ ก็อีกทีละกัน ลีซูยอน Awake นะครับ skin Halloween ครับ 3 คนนี้เลยนะครับ แล้วก็ Shadow Hall นะครับ Shadow Hall Palace นะครับ 3 ชั้นด้วยกัน นะครับ ก็ห้ามพลาดละกันนะครับ เพื่อนๆ พรุ่งนี้บอกเลยว่าเตรียมเกียร์ให้พร้อมนะครับ แล้วก็เตรียมเหรียญเขียว เตรียมตั๋วดำให้พร้อมด้วยนะครับ บอกเลยว่าโห เละนะครับ <laughs> ทั้ง skin ทั้ง ตัวละคร Awake นะครับ ยับยับเลยนะครับ โอเค งั้นคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับ ถ้าชื่นชอบฝากกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่องด้วยนะครับผม แล้วพบกันใหม่ในคลิปถัดไปนะครับ วันนี้ลาไปก่อนแล้วครับ สวัสดีจ้า บ๊ายบาย